เมนูวันนี้เสนอไก่ผัดขิงค่ะ กระเทียม เตรียมของเนาะ ขิงซอย หอมหัวใหญ่ พริกหยวก แล้วก็เนื้อสะโพกไก่หรือเนื้ออกไก่ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ เสร็จแล้วก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันพืช เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอม ผัดกระเทียมให้หอมเลยเจ้า ใส่ไก่ลงไป ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป สูตรใครสูตรมันเนาะ ถุงตี้สมศรีเทใส่ตะกี้เนื้อไก่นะเจ้า มันเหลือนิดนึง สมศรีก็เลยใส่ลงไปหมดเลย ตอนแรกว่าจะเก็บไว้แก๋งข้าวคั่ว ก็เลยบ่เก็บละ ปรุงเครื่องด้วยชูรส น้ำตาลนิดนึง คนให้เข้ากัน ใส่ขิงลงไปผัดเจ้า ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ จริงๆ แล้วมันต้องมีต้นหอมเนาะ แต่สมศรีไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่เนาะ พอไก่สุกแล้ว ใส่พริกไทยลงไปเจ้า พริกไทยเม็ดนะ ทุบๆๆ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ใส่พริกหยวก เพราะพริกหยวกสมศรีมันแจ้แข็งก็เลยใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็คนๆ ไป เสร็จแล้วเจ้า ชิมแล้วอร่อยแล้ว แค่นี้ก็เสร็จ ง่ายๆ สไตล์สมศรี เดี๋ยวคนจะบอกทำไมทำกับข้าวอย่างเดียว คุณจะขอไปกินกับข้าวอย่างเดียวเนาะ มีคนถามว่าห้องครัวทำไมสะอาดจัง สมศรีจะเช็ดตลอดเห็นไหม เช็ดตลอดเวลาเจ้า มันก็เลยสะอาด
อร่อย Nice you not cook so much.
No, that chicken more nice and we buy before. That chicken in here.
Yeah, but we buy this one.
In Mika. What
Bilka, yeah.
Yeah. I think that more nice because you can cook long time also. Because it's soft. If here hard, you know.
Tastes good on it.
Yeah, I think that more nice. สะโพกไก่
สะโพกไก่
เออ สะโพกไก่
สะโพกไก่
Yes. More อร่อย I think, if we cooking.
Yeah.
Not same here. That one dry and
Yeah, can easily get dry.
Yeah, dry and many things.